และสำหรับในตอนนี้ก็คือเรื่องของการรักษาลิ้นของเรา ไม่ได้หมายถึงลิ้นเราเป็นแผลแล้วก็เอายาไปแต้มนะฮะ แต่เป็นการเก็บรักษาลิ้นเอาไว้ใช้เพื่อสรรเสริญพระเจ้า ไม่เอาไปใช้ในทางที่ผิด ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวไว้ว่าลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดำรัสของพระองค์ เพราะบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ชอบธรรม อะไรเป็นเหตุที่ทำให้ลิ้นของผู้เขียนสดุดีร้องเพลง เรื่องพระดำรัสครับ เพราะมีบางสิ่งที่อยู่ในพระดำรัสหรือในพระวจนะของพระเจ้า นั่นก็คือพระบัญญัติของพระเจ้านั่นเองสำหรับเราในพันธสัญญาใหม่นั่นก็คือพระบัญญัติแห่งรักนะฮะเมื่อเราเดินในความรักของพระเจ้า เราอภัยให้กับคนอื่นอยู่เสมอ เราดำเนินตาม1โครินธ์บทที่ 13 ข้อที่4ถึง8พระเจ้ามองว่านี่คือการดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรมหรือถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ แล้วมันจะมีผลดีตามมามากมาย นั่นก็คือความเชื่อของเราก็จะทำงาน เพราะความเชื่อทำงานผ่านทางความรัก ไม่เดินในความรักความเชื่อก็ไม่ทำงาน อธิษฐานก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าการอธิษฐานที่จะได้รับคือการอธิษฐานด้วยความเชื่อ ไม่มีความรักการอธิษฐานก็ไม่มี คำตอบงั้นในขณะที่คุณดำเนินตามพระดำรัสของพระเจ้า เดินในความรักของพระเจ้า คุณจะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตมากมายนะฮะ จึงเป็นเหตุให้ลิ้นของคุณได้ร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เนื่องด้วยพระบัญญัติของพระองค์ดังนั้นลิ้นของเราจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ เราต้องเก็บรักษาเอาไว้ให้ใช้สำหรับการสรรเสริญพระเจ้าอยู่เสมอ